ก็สวัสดีนะครับท่านใดนะฮะที่ยังไม่ตัดสินใจลงคอร์ส เรียนทำซาลาเปา แป้งพิเศษเลยนะฮะสูตรแบบแป้งที่เชฟชาติทำขายอยู่นะครับ ตัดสินใจได้นะฮะพรุ่งนี้จะเริ่ม ไม่ใช่พรุ่งนี้นะฮะเย็นนี้นะฮะเย็นนี้จะ เริ่มเรียนแล้วนะครับ สนใจก็ ลงคอร์สเรียนไว้ได้เลยนะฮะ พร้อมไส้ครีมคัสตาร์ดนะฮะสูตรไส้ครีมคัสตาร์ดแบบเต็มๆเลยนะฮะ ทุกขั้นตอนละเอียดทุกขั้นตอนนะครับพร้อมสูตรแป้งที่แบบละเอียดมากๆนะฮะทุกขั้นตอนอาจจะมีเทคนิคแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบเชฟชาติยังไม่เคยลงให้ชมนะฮะก็จะ ละเอียดที่สุดเลยนะครับสำหรับคอร์สนี้นะฮะ เป็นแป้งสูตรที่เชฟชาติทำขายนะครับสูตรนี้จะ ทำแค่คอร์สเดียวนะฮะครั้งเดียวนะครับ สนใจทักเข้ามานะครับ เย็นนี้จะเริ่มสอนกันแล้วนะครับ กับ สูตรไส้นี้ฮะละเอียดทุกขั้นตอนพร้อมกับคำนวณนะฮะน้ำหนักของไส้น้ำหนักของแป้งรวมถึง ยี่ห้อของเครื่องปรุงแล้วก็ยี่ห้อของ ส่วนผสมต่างๆนะครับนี่สำคัญมากนะฮะ ของเชฟชาติต้องใช้ยี่ห้อแบบประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะทำคลิปไม่ได้ชมจะไม่ได้แจ้งยี่ห้อไปนะครับแต่ว่า สำหรับคอร์สนี้เชฟชาติจะแจ้ง ส่วนผสมต่างๆยี่ห้อด้วยนะครับต้องใช้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างแป้งของเชฟชาตินะครับก็ต้องมีการกรองนะฮะถ้าเกิดแป้งเป็นกระสอบที่ใช้อยู่นะครับต้องมีการกรองนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นแป้งแบบกิโลที่ซื้อมาแบบกิโลมาทำทานกันก็ไม่ต้องกรองก็ได้นะครับจะสะอาดนะฮะแต่อย่างเป็นกระสอบที่อาจจะมีแมลงมีมดมีอะไรลงไปในกระสอบแป้งของเราก็ต้องกรองนิดนึงนะครับ ก็จะบอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ นี่ฮะสังเกตดูแป้งจะเป็นเม็ดนะฮะ นี่นะฮะกล้องจะชัดไหมฮะจะเป็นเม็ดนะครับถ้าเกิดว่าแป้งเก่า หมายถึงว่าแป้งเป็นกระสอบนะครับเก็บไว้นานนะครับ หนึ่งกระสอบอยู่ที่ประมาณ 22.5 กิโลนะครับ ก็จะนานหมดนิดนึงก็ต้องมีการกรองนิดนะครับนี่นะฮะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ FC รวมถึงท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะลงคอร์สเรียน ทำซาลาเปากับเชฟชาตินะครับวันนี้ยังทันนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมาเริ่มเรียนกันนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะเป็นทาง message หรือว่าพิมพ์ข้อความไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเชฟชาติหรือว่าแอดมินทักไปนะฮะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับสนใจเป็นโอกาสสุดท้ายนะฮะยังไม่ตัดสินใจ เรามาเรียนด้วยกันเดี๋ยวเราจะ ไปทำแล้วก็ไปทำขายไปทำทานไปทำขายด้วยกันนะครับสำหรับสูตรซาลาเปาสูตรนี้นะฮะเป็นสูตรพิเศษจากเชฟชาติเลยเป็นซาลาเปา คอร์สส่งท้ายปีนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสนใจก็ทักเข้ามานะฮะ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ